พอเลยทางแยกมาแล้วก็สิเป็นถนนครับสี่เลน ลาดยางครับ มีเกาะกลางถนน แล้วก็สะพานลอยเก่าๆในจักหน่อยครับ โรงเรียนครับบนซ้ายมือ เรียนบ้านขาม อืมเพิ่นขี่รถเนาะครับเนาะ มอไซค์ก็ควรสิขี่อยู่ทางฝั่งซ้ายเนาะครับเนาะ ทางหน้านี่เป็นตลาดนะครับ วันนี้ครับ ตลาดไทยสิริ แรงๆมาจักหน่อยรถก็ไปยากมายากแล้วครับวันนี้ เพราะว่ามีคนจอดรถขวางหั้นนะ ปิดเส้นจราจรเส้นหนึ่ง แล้วให้บีบให้เหลือเลนกว่าๆ ออกมาทางนอกเมืองนี่แล้วส่วนหลายแล้วก็สิเป็นร้านครับ ร้านขายอุปกรณ์ต่างๆ อุปกรณ์ก่อสร้าง อุปกรณ์การเกษตร นี่ครับซ้าย ขวามือก็จะเป็น เอส ซี จี แขวงการทางครับซ้ายมือนี่ อันนี้ก็เป็นหน่วยงานราชการคือกันครับ เบิ่งที่ถนนช่วงนี้ครับพี่น้อง ดอกจานกำลังบาน เบิ่งแล้วก็งามอยู่นะครับ ช่วงนี้ก็ยังมีไฟส่องสว่างอยู่นะครับเนาะแล้วก็เป็นเกาะกลางถนนกั้นไว้ ความจริงเพื่อนก็น่าที่ปลูกไว้ตลอดเส้นนี่แหละ ต้นดอกจานนี่ครับแต่ว่าบางบ่อนมันก็ตายเนี่ย ก็สิเห็นงามเป็นช่วงๆเนาะบ่อนที่มันอยู่กันหลายๆต้น มาช่วงนี้ก็บ่มีต้นไม้แล้วครับ อยู่ในร่องน้ำกั้น กั้นระหว่างสองฝั่ง โรงเรียนบ้านโกยครับ ถึงสิออกมานอกเมืองแล้วเราก็เห็นว่าคือมันเป็นชุมชนเนาะไปตลอด เพราะว่ามันก็มีร้านมีหยังใหญ่ขึ้นอยู่ตามข้างทางนี่ มันก็บ่ชัดเจนว่าหมู่บ้านอยู่บ่อนใดเนาะครับเนาะเพราะว่าบ้านเรือนเพิ่นก็ตั้งอยู่ เป็นระยะเป็นระยะนะ สังเกตเสาไฟครับพี่น้อง ฝั่งขวามือของเรา ไฟฟ้าตอนนี้นี่การไฟฟ้าเพิ่นเปลี่ยนระบบใหม่นะครับ เปลี่ยนแรงดันแรงส่งนะ จากตะกี้เนาะ ยี่สิบสอง เค วี เอ ครับ เพิ่นสิเปลี่ยนให้เป็น สองร้อยสิบห้า เค วี เอ ลดการสูญเสียลงนะครับ ทางหน้าเรานี่สิมีสถานีย่อยของการไฟฟ้าอยู่ครับ เราก็สิสังเกต เราก็สิสังเกตเห็นว่าถนนเส้นนี้นี่ถึงสิเป็นทางสี่เลนครับ ทางวันเวย์ แต่ก็บ่แม่นว่าสิใช้ความเร็วได้ อยากใช้ก็ใช้หั้นนะครับ เพราะว่ามันมีบางคันที่เพิ่นขี่ช้าแหน่ก็มาตันหมู่ไว้ นะครับ ถึงช่วงที่ถนนบ่โล่งก็สิได้ประมาณนี้ครับ เราสิเห็นกล้องนะครับเนาะ กล้องจับความเร็ว ห้ามเกิน แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ห้ามเกิน เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นี่นะครับ สถานีย่อยของไฟฟ้าครับ สถานีย่อยไฟฟ้าแรงสูง คือบ่อนนี้เพิ่นก็กำลังปรับปรุงถนนเนาะครับเนาะ ก็สิได้เลี้ยวไปใช้ทางเบี่ยง เพิ่นเฮ็ดสะพานครับ แต่ก็เป็นระยะสั้นๆครับ บ่สร้างผลกระทบหลายปานใด มาฮอดนี้เราสิสังเกตถนนเนาะครับเนาะ ยังบ่ได้ตีเส้น นี่มันก็หมายความว่าเพิ่นสร้างเสร็จใหม่ๆเลยครับนี่ สดๆร้อนๆเลยครับเปิดใช้งานนี่ บ่มีเส้นแนวนี้มันก็ดีแบบหนึ่งครับก็คือมันกว้าง แต่ที่บ่ดีก็คือ เราแบ่งเส้นจราจรเองมันก็ยากอะนะเรากะยากครับ ไผสิขี่จั่งใดก็ได้ถ้าบ่มีเส้นนะ เบิ่งข้างทางครับ ป่าหญ้าพันธุ์ แห้งๆแล้งๆแหน่ ถึงช่วงบ่มีรถรถเราก็สิไปได้เร็วนะครับ แต่ว่าทางหน้าเรานี้ ถึงช่วงที่รถมันมากระจุกโตกันนะ บ้านโพนงามครับ ขึ้นกับอำเภอเมืองนะครับบ้านนี้ครับ อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี ฝั่งบนก็สิเป็นโรงเรียนของเพิ่นครับ พอพ้นหมู่บ้านออกมาแล้วก็บ่มีไฟสองทางครับ ก็เป็นเรื่องปกติเนาะครับเนาะ พอมาฮอดนี้ก็สิเป็นเส้นทางเก่าครับ ถนนที่เพิ่นปรับปรุงก็สุดส่ำนั้น ถึงช่วงถนนที่มีรถกระจุกตัวกันเราก็ค่อยๆไปกับเพิ่นครับ เพราะว่าแซงเพิ่นบ่ได้เดะ โรงเรียนคือกันครับตอนนี้ ติดกับวัดเลย ทะเลบัวแดงคำชะโนดครับ นี่เป็นเส้นทาง นี่ก็เป็นทางไปเบิ่งบัวแดงแล้วก็ไปคำชะโนดครับ ข้างทางนี่ก็สิเป็นรกๆแหน่ครับ สิเป็นป่าใหญ่ๆก็บ่เป็น สิเป็นทุ่งนาก็บ่เป็น เป็นป่าหญ้าขึ้นแซมกับต้นไม้ครับ อันนี้ก็รถอ้อยครับ เพิ่นขนอ้อยไปขายอยู่พู้นล่ะครับ ไชยวานพู้นล่ะ นี่บ้านป่าเก้าครับ โอ้ เพิ่นมีร้านกาแฟนำนะครับ ซ้ายมือเรานี่ เว้าถึงร้านกาแฟคุมื้อนี้ก็ได้รับความนิยมเนาะครับเนาะ คนคำเคยได้เฮ็ดหยังแล้วก็มักสิติดใจกับอันนั้นครับ ทั้งที่เว้าไปแล้วกาแฟนี่มันก็บ่ได้จำเป็นกับร่างกายเราเลยเดะครับ แต่ว่าคนหนึ่งพากินก็ลองกินตาม พอได้กินแล้วก็เอ้า กินอีกก่อนนะ คือหาแนวเฮ็ดหั้นนะครับ หาแนวกิน มันก็เป็นเหตุให้ว่าคุมื้อนี้ร้านกาแฟนี่เกิดขึ้น โอ้ย หลายครับ มีคุหมู่บ้านก็ว่าได้ร้านกาแฟนี่ครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องดีนะครับเว้ามานี่ก็คือส่งเสริมธุรกิจเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้เกิดรายได้การกระจายรายได้ เป็นการพัฒนาประเทศทางหนึ่งครับ โรงแรมหนองหานแกรนด์ครับ บ่อนท่องเที่ยวของจังหวัดอุดรธานีนี่ก็สิมีบ่อนดังๆอยู่บ้านเชียงเนาะครับเนาะ มรดกโลกบ้านเชียง คำชะโนด เว้าพื้นพวก มักเลขมักเบอร์หั้นนะครับ มักสิมาบ่อนนี้ล่ะคำชะโนดครับ ทะเลบัวแดง อยู่แถวนี้เบิดนะครับ ที่เว้ามานี่อยู่แถวนี้เบิดนะครับ คำชะโนดนี่สิอยู่อำเภอบ้านดุงครับ บ้านเชียงก็อยู่อำเภอบ้านดุงคือกันครับ คำบ้านไหนที่มีถนนสี่เลนตัดผ่านนี่ก็สิประมาณนี้ครับ ชุมชนก็บ่ได้กระจุกตัวกันอยู่ แต่ว่าอยู่กันแบบห่างๆอะนะครับ นี่เป็นขนส่งอำเภอหนองหานครับ ใกล้เข้าตัวอำเภอหนองหานแล้ว เข้าเขตอำเภอหนองหานแล้วครับตอนนี้ ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงนี้สิเข้าไปในเมืองได้แล้วครับ แต่ว่าเส้นนี้เป็นถนนเส้นเลี่ยงเมืองครับ หนองหานนี่สิมีไฟแดงอยู่สองจุด ถ้าเป็นเส้นเลี่ยงเมืองนะครับคือจุดนี้ทางหน้าเฮานี้ ขวามือ สิเลี้ยวไปทางอำเภอกุมภวาปีครับ คนแถวนี้นี่คำไผสิไปกรุงเทพก็เลี้ยวขวาไปนี่แหละครับไปกุมภวาปีนี้ คนแถวอำเภอทางหน้านี่ครับสว่างแดนดิน แล้วก็ขึ้นไปทาง จังหวัด บึงกาฬครับศรีวิไลเซกา ประมาณนั้นแหละครับ คำตะกร้าวานอนนี่เพิ่นก็สิมาทางนี้เป็นหลักนะครับเพราะว่าทางนี้มันไกลครับ โรงเรียนนะครับฝั่งขวามือเป็นโรงเรียน โรงเรียนมัธยม อำเภอหนองหาน ขวามือก็สิเป็น Global House ครับ ยังสร้างบ่แล้วอยู่ครับ